สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้นางแลนำกลอ้ายมาจ้ะนางมาเลาะเบิ่งหาเห็ดเนาะค่ะเนาะเห็ดเลยอยากเฒ่าหลายแล้วค่ะนางแอบเห็นเขาอยู่เมื่อกี้นี่กอบักใหญ่จ้ะมันเฒ่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แลนำกลอ้ายมาอ้ายมาเฮ็ดงานค่ะทุกคน อันตอนนี้นางอยู่แมนเชสเตอร์เนาะค่ะเนาะแมนเชสเตอร์อันอันบัดที่นี่ นางเล่มมาหาเลาะเบิ่งป่านี่จ้ะ บ่รู้ว่าจะมีเห็ดให้เหลือให้นางเก็บบ่ได้ค่ะทุกคนเห็ดขอนสนน้ำผึ้งมันเฒ่าหลายแล้วจ้ะ โอ้ยเบิ่งค่ะทุกคนเห็ดขอนสนน้ำผึ้ง ป๊าดเห็ดละเท่านี่จากนางจ้าทุกคนพุ่นน่ะ โอ้โอ้โอ้เสียดายเถอะค่ะทุกคน ไปไปเบิ่งหม่องใหม่จ้า ป๊าดค่ะทุกคน ป๊าดป๊าดขอนสนน้ำผึ้งจ้าเต็มเลยจ้าเห็นบอกเห็นคือนางบ่ค่ะทุกคนสวยงามมาก ป๊าดป๊าดป๊าดบานแล้วจ้าตอนนี้บานแล้วนางบ่เอาเนาะค่ะเดี๋ยวนางสิไปเอากุมพุ่นพูน ป๊าด โอ้เยอะมาก เยอะเยอะ เสียดายค่ะค่ะทุกคน เสียดายแหงจ้ะบานเบิด คอนโซลน้ำผึ้งสวยๆเลยจ้ะ งามคัก ป๊าดโถ พูดค่ะ โอ้กอนั้นได้อยู่จ้ะกอนั้นได้อยู่ข้างๆกันนะคุณ น้องจะเอากอนู่นจ้ะ ป๊าดแต่เสียดายเถอะค่ะทุกคนเห็ดคอนสนน้ำผึ้ง บานเมิดแล้วจ้า ปื๊ดโถ พุ่นนะคะทุกคนป๊าดโถ เออนะเท่าเบิดจ้า บานเบิดเต็มเลยจ้าเกิดเต็มไปหมดเลย ได้ล่ะ ค่ะทุกคน โอ้งามค่ะ งามคักจ้า เห็ดค่ะทุกคน งามงามค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน มันเป็นกอๆเลยนะ อันนี้เขาไม่ได้แก่คักค่ะทุกคนนี่ มันได้นั่นคักเนาะค่ะเนาะกอนี่แบบสูงอยู่ค่ะ นี่ คอนซนน้ำผึ้งค่ะทุกคน ครั้งแรกที่นางเก็บ งามจ้ะ งามแหง สวยๆเลย ดอกบานนั้นก็จะบ่เอาเนาะค่ะเนาะ หมานอยู่จ้ามื้อนี้ พอได้แกงน้ำเพิ่นอยู่ อันสี่ก็พอได้แก่แล้วค่ะทุกคน ถ้าแก่แล้วมันจะดอกมันใหญ่ๆนะคะ ขายังแน่นๆจ้ะ โอ้โห งามจ้ะทุกคน งามแฮง ดูค่ะทุกคน เห็ดตัวนี้หลายหลายค่ะทุกคน พากันกินบ่คะตัวนี้ คล้ายๆขอนสนนะจ๊ะ แต่ว่า ไม่แน่ใจค่ะทุกคน อันนี้มันเป็นสีน้ำตาลจ้ะ คล้ายๆขอนสนแต่เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตะมุตะมิเยอะมากเลยค่ะทุกคน สวยงามมาก อ่อนๆเลยจ้ะ อ่อนๆเลย งามหลายจ้ะ หลายแห้งจ้ะทุกคน หลายหลาย เป็นตะแกงแซ่บเนาะค่ะเนาะ งามมากเลยค่ะ ไอ้ตัวนี้พากันกินบ่จ้านี่ งามงามจ้ะ คล้ายๆขอนสนแต่ว่าเป็นสีน้ำตาลเลยจ้ะ เต็มขอนเลยจ้ะปุ่นนะ หอดพูนนะคะ เยอะมาก น่าอร่อยนะคะทุกคน ตะมุตะมิมากเลย อ้าว นางมาพ้อเห็ดอีหยังคะทุกคน เห็ดอีหยังเนาะค่ะนี่ เป็นดอก เออ นางบ่เคยเห็นในหนังสือก็บ่เคยเห็นเด้อจ้านี่ เป็นคืออันนั้นแหม เป็น เป็นคือสาหร่ายนี่แหละ โอ้ย งามคักจ้ะ งามคัก อ๋อ เอา นั่งแหละเฮ็ดเขาหักเนาะจ้าเนาะ ป๊าดโธ่ งามจ้ะงาม หลายหลาย เป็นคือปะการังนี่แหละนางว่านะ บ่เคยเห็นจ้ะ บ่เคยเห็นเห็ดตัวนี้ น่ะเต็มอยู่น้อยๆแน่ๆก็แม่นเบิดจ้ะ นี่ก็แม่น อุ้ย คือเห็ดหูหนูเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าขามันคือจั่งเห็ดอั่น คือปะการังนี่แหละนางว่านะ ค่ะทุกคนเห็ดขอนสนเกิดตามพื้นดิน เมื่อกี้นางลืมถ่ายนางเดินกายมาเนาะค่ะเนาะ อันหลายหลายเด้อค่ะ เกิดเต็มไปหมดป่าเลย แต่ว่ามันเฒ่าค่ะทุกคน เฒ่าเสียดาย เสียดายแฮงค่ะ เสียดายแฮง อันนี้มันจนเฒ่าจนเปื่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ดีใจหลายค่ะทุกคน นางเห็นเห็ด อ่า อ่า เห็ดนาง เห็ดนางรมไหมคะ เห็ดนางรมสีเทานะคะเนาะ เห็ดนางฟ้า ป๊าดเต็มคอนเลยค่ะทุกคน ป๊าดทุกผู้ใดไต่ขอนนั้นได้ได้หมดเลยค่ะน่ะ ป๊าดป๊าดป๊าดสะออนสะออน แต่ละค่ะทุกคนต้องซูมให้เบิ่ง ป๊าดโทษจังไหนที่เอาได้ค่ะทุกคนต้องลงน้ำเอาเท่านั้น <laughs> โอ้ ตรงนี้อาจจะยื้อถึงอยู่ค่ะนี่ ตรงนี้ยื้อถึงอยู่ ตรงน้อยๆนี่นะคะเนาะ ยื้อได้อยู่แต่ว่าฟังข้างในนู่นแหมค่ะ เอาบ่ได้เด้อค่ะน่ะป๊าดโถนางขออนุญาตไปเก็บก่อนเด้อจ้าเด้อ นางบ่ได้ตั้งกล้องเด้อค่ะทุกคน <laughs> ไปเก็บเอาก่อนไปเก็บเอาก่อน ดูค่ะทุกคนค่ะ เห็ด เห็ดนาง เห็ดนางรม เห็ดนางรมสีเทานะคะ โอ้ยมางามเถอะอีหล่ะอยู่กลางน้ำมาโลด ไปค่ะทุกคนผู้ใดมีความสามารถในการไต่ ไต่ต้นไม้ <laughs> ไต่ขอนไม้จ้ะ ไปจ้ะไปเก็บเอาใกล้ๆนี่จ้ะทุกคนนี่ใกล้ๆตรงนี้ มีให้เก็บอยู่ค่ะทุกคนไป ตรงนู้นนั่งที่ว่าไปเอาดอกค่ะเนาะงามๆจ้ะทุกคนถ่ายมาฝากกันจ้า เก็บหมากเกาลัดค่ะทุกคน หนูจะเตะหนูจะเหยียบเอา อุ้ย งามเลยจ้ะ เก็บเอาหมากเกาลัด นี่ค่ะทุกคน โอ้ยสวยสวย เกาลัดจ้า เก็บเอาเกาลัดค่ะทุกคน นี่ มันคือทรงบ่แก่ปานใดเนาะค่ะเนาะ แบบว่ามันตรงนี้บ่เป็นสีน้ำตาลนะ เลือกเอาจ้ะ เอาไปลองเบิ่งจักหน่อย ครั้งที่แล้วนั้นเก็บอีกป่าหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้ป่า ป่าอยู่แมนเชสเตอร์นะคะนี่ โอ้ <laughs> ไปขาวจากเล็กจากน้อยนะคะเนาะ อันใดนั่นก็ให้กระรอกกินจ้ะ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่แห้งจ้าหมากนี่ ใหญ่คัก อ้าวมาเจอของดีค่ะทุกคน มาเจอของดีจ้า เห็ดหูหนูค่ะ เก็บเอาค่ะทุกคน เก็บเอาจักหน่อย น้อยนิด ก็เก็บเอาจ้า ไปแกง เอาไปแกงหน่อไม้ค่ะทุกคน ไปแกงใส่หน่อไม้ โอ้ หน่อยหน่อย ดอกน้อยค่ะอีหล่ะ เอ้ยเอ้ย อืม พอหอมปากหอมคอค่ะทุกคน พอได้เก็บนะคะ นิดเดียว อ่ะ จงไว้เขาใหญ่จ้ะ อ้าวค่ะทุกคน นางมานอีกแล้วจ้า มือเนี่ย ได้เห็ดหูหนูอีกแล้วค่ะ เก็บเอาค่ะทุกคนค่ะ เห็ดหูหนู เห็ดหูไข่คือเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูเองนะคะ <laughs> เห็ดหูหนูจะเก็บเก็บเก็บนะคะ ดอกน้อยๆก็ปล่อยเขาแน่เนาะค่ะเนาะ เอาตรงนี้ด้วย เบิ่งบ่คักบ่เห็นเด้อจ้านี่ สีเดียวกันกับอันนี้เลย สีเดียวกันกับใบไม้เลยนะจ๊ะ โอ้ได้แกงใหญ่เลยจ้ะ งามๆเลยค่ะทุกคน เก็บเอานะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน อ๋อ หล่นมือได้จ้ะบัดนี้ หล่นมือแล้ว อันนั้นไก่เห็ด เฒ่าแล้วจ้ะ ตัวนั้นบ่เอา ตรงนี้ก็เยอะจ้ะ อุ้ย งามๆเลยค่ะทุกคน ถุงมือนางอยู่ใส่บู้ค่ะ เอามาอยู่เด้อหากลืมใส่ เป็นอย่างจ้ะ เก็บเอาจ้ะเก็บเอา โอ้ยงามเยอะมาก ว่ามันเก็บเอาเบิดพันเบิดจ้าทุกคนจ้ะ ติดกับเห็ดอันคอนโซนเลยจ้า ติดกัน ลาวจ้ะทุกคนใส่ถุงมือแล้ว ฟาดหลายคัก เยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เอาบ่เบิดดอกเนาะค่ะเนาะไว้เขาแน่ นะคะทุกคน ปลาเก็บเห็ดนางมื้อนี้จ้ะบ่ได้เห็ดผึ่งน้ำเพลินเนาะค่ะเนาะเก็บเก็บเอา เห็ดได้เห็ดทั้งเอ่อเห็ดคอนโซน แล้วก็เห็ด หูหนู อ่าแล้วก็เห็ดนางรมค่ะ พอหอมปากหอมคอค่ะทุกคน ไปย่าง ย่างเล่นไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ฝนเหมือนฝนจะตกเลยนะคะแต่นางนางเอาเสื้อกันฝนมาอยู่เนาะค่ะเนาะ ไปจ้าไปหาเห็ดต่อจ้า ป่าแถวนี้ร่มรื่นมากเลยค่ะทุกคนเสียงดังดังเพราะว่าเสียงใกล้ถนนใหญ่เนาะค่ะ เห็นค่ะทุกคนเห็ดหูหนูจ้า แล้วนางจะไปเก็บเอาตรงนู้นพร้อมนะคะ เยอะมากเลย นางบ่ได้ตั้งกล้องเด้อค่ะทุกคนฝนตก ฝนตกห้ำจ้ะ ได้เห็ดหูหนู โอ้งามค่ะทุกคนงามงาม เยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่ดอกน้อยอยู่ค่ะนี่ดอกน้อยๆอยู่ เอาจักหน่อย ก็ได้ตื่มกันเลยค่ะ นี่จ้า สีเดียวกันกับใบไม้ค่ะทุกคน สีเดียวกันเลยฝนตกห้ำหนูแล้วจ้า เต้าใส่เสื้อเอานะคะเนาะ โอ้ยข้างล่างเยอะมากเลยค่ะทุกคน อืมใต้ไม้ก็มี ใส่ถุงแป๊บนึงจ้ะใส่ถุงแป๊บนึง นี่ค่ะ โอ้ยอีหละคุณนะ เก็บค่ะเก็บเก็บ คลิปนี้มันๆจ้ะ มาเลาะเล่นน้ำอ้ายค่ะทุกคน อ้ายเขามาเฮ็ดงานแล่น้ำก้นเขาเสย พอดี นางในวันหยุดนะคะทุกคนนางก็เลย มีเวลา <laughs> อ้ายเลยชวนมาเนาะที่แรก ท่าน อ้ายก็บ่ได้ชวนนางเด้ อ้ายก็ลืมไปว่านางหยุดสองมื้อติดกันเนาะค่ะ สองมื้อสามมื้อ ติดกันอ้ายก็บ่รู้ ดูข้างนี่อีกจ้า โอ้ ขอนนี่หลายคักค่ะทุกคน เยอะมากเลย มาบ่เสียเที่ยวอีหลีค่ะทุกคนค่ะ เก็บเห็ดหูหนูน้ำนางจ้ะ ป๊าดเป็นตาเอาคอนกลับบ้านดีแท้ <laughs> ดอกน้อยเขาเต็มเลยค่ะทุกคน ดอกน้อยเต็มเลย เชือกเห็ดหูหนูค่ะหลายคัก ป๊าดโถ ถุงมือก็อยากจะลื่นๆเนาะค่ะถุงมือนางนี่ เก็บเอาค่ะทุกคน เก็บได้เก็บเอา โอ้ยหลายหลายปลานี่หลาย มาบ่เสียเที่ยวค่ะทุกคนได้น้ำกลนอ้าย อ้ายว่าไปน้ำบัวติ ไปเลยบางสิเนาะ ไปค่ะทุกคน เขาสวน ก็เลยแล่น้ำก้นเข้ามา เออ ได้โอกาสมาหาเลาะบางเห็ดขอนสนน้ำเพิ่นก็นะประทาได้กินน้ำเพิ่น ว่าซั่น ใจก็อยากเก็บเห็ดเผิ่งหวานพุ่นละค่ะทุกคนค่ะแต่ว่ามันบ่มีให้เก็บจากทางนาง ป๊าดเห็ดขอนสนค่ะทุกคนเฒ่าเบิดแล้วเต็มไปหมดเลยจ้า โอ้ยคันได้มา ก่อนหน้านี้จะ สองสามมื้อนี่โอ้ย งามๆเลยค่ะทุกคนตรงนี้หลายคักเต็มแม่นหมดเลยค่ะ เฒ่าหมดแล้วจ้าเฒ่าหมดแล้วป๊าดเสียดายพุ่นน่ะเต็มไปหมดเลย ข้างในอีกจ้า ป๊าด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  ทุกคน มาหอดแล้วเนาะค่ะเนาะมาหอด มาหอดโรงแรมแล้ว <laughs> โอ้ฝนตกค่ะทุกคนฝนตก ทำจักหน่อยเดี๋ยวน้องพาไปห้องรับรองเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวน้องไปเอากาแฟก่อนแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เอากาแฟอยู่ห้องรับรองแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมาดื่มอยู่พี่หรือจะนั่งกินอยู่พุ่นเดี๋ยวไปเบิ่งกันก่อนค่ะว่าไม่ยังกินบ่เนาะค่ะเนาะ โอ้เมื่อยแฮงค่ะทุกคนเมื่อยเก็บเห็ดมัน รอกาแฟนะคะทุกคนเมื่อกี้เห็นเขาเจ้านั่งอยู่เด้ ตอนนี้ เงียบแล้วค่ะทุกคนถ่ายได้นะวิดีโอ เหมือนแรงค่อยมาใหม่จ้ะ แวะมาเอากาแฟค่ะทุกคน ข้าวกับเปิดถิ่มไว้เนาะจ้ะเนาะ เมื่อกี้มีคนมานั่งอยู่ เขาเจ้ากลับไปแล้ว มีกล้วยกับแอปเปิลเขียว ให้กินคุกกี้ มีคุกกี้อยู่นะคะทุกคน
Of the current financial
มีกาแฟกับขนมค่ะทุกคน
conditions mean that uh, households, businesses need answers sooner rather than later.
Okay, so we got that news from Jeremy Hunt that that's being delayed. We got that just before Prime Minister's Questions, where Rishi Sunak was making his first appearance as P M. Um, uh, what did you think of his performance?
เมื่อกี้นั่งก็แวะ
Well, it was, uh,
แวะซุปเปอร์อยู่เนาะค่ะเนาะนั่นก็ได้ขนมมาอยู่
I think, quite a quite a confident performance. He did seem to have a bit of a nervous grin on his face as, as the questions got underway, and he was uh, frantically flicking through the folder as all.
กับ เค้ก
That might be a bit more formidable.
Well, I said on the podcast I do with Rory Stewart that if Liz Truss became Prime Minister, Keir Starmer could go on the beach and still win the election. Now, I think the Tory party has woken up to the wisdom of that. I think actually Boris Johnson, in terms of Prime Minister's questions, was an incredibly difficult opponent because Parliament couldn't get a handle on how to deal with somebody who at the dispatch box was willing to
มาแล้วค่ะทุกคนจ๋า อัน อัน กระติกน้ำร้อนจ้ะอันนี้ อันนี้เห็ดหูหนู <laughs> เห็ดหูหนูจ้าตัวนี้ ได้ถุงน้อยนึง ได้ยี่ดอกจ้าประมาณสักครึ่งโลบ่ถึง บ่แน่ใจน่าจะ ส่ำนี้นึงแหม่ค่ะทุกคน เทิงอยากจะนั่นเนาะเทิงเก็บแบบเปียกฝนได้จ้า อันนี้เห็ดเห็ดนาง เห็ดนาง เห็ดเห็ดนางเห็ดนางลม เห็ดนางลมนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ โอ้เทิงเห็ดหูหนูปนกันจ้านั่งหยิบตอนแรกนั่งหยิบใส่นั่งเอาเก็บมาแล้วก็ใส่ถุงน้ำกัน สวยงามมากเลยค่ะทุกคนอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่นั่งเก็บเห็ดเห็ดนางฟ้า อุ้ยงามงามค่ะทุกคนมึงดูเหรอ งามคักสะอ้อนสะอ่อนได้จ้าสะอ่อนแฮง คันนางไต่ไปได้นางไต่ไปแล้วจ้ะทุกคน นางไปผู้เดียวนางก็บ่กล้าไต่เนาะจ้ะเนาะถ้าอ้ายไปนำนางสิไต่คอนเนาะนั่นอยู่จ้ะ งามมากค่ะงามมากงามมากสะออนสะออน โอ้ย เขาเจ้าย่างไก่ สวยมากเลยค่ะทุกคนโอ้ยสะออน ได้หลายอยู่เด้จ้าจะบอกว่านังนังลงไปเก็บอีกตอนแรกนังเก็บแล้วรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะเรานังลงไปเก็บเขาอีกค่ะทุกคน โอ้ยงามงามเลยจ้ะ โอ้ยสวยสวย ไปค่ะทุกคน นี่แหละนางเอามา สู่เบิงเนาะค่ะเนาะก็ได้ดอกโอ้ยมีแต่งามๆค่ะทุกคน หอย หอยแมงกินก็มีด้วยจ้ะ โอ้ยได้หลายอยู่จ้ะได้หลายอยู่ถือว่าได้หลายอยู่ ดอกในๆนั่นก็จับช่อบ่ถือเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็โอ้ยนี่ก็งามค่ะทุกคนข้างในอีก ทั้งเห็ดหูหนูจ้ะนั่งนั่งบ่อยากจับหลายย่านมันเละนะคะทุกคน คันแม่นอ้ายไปนำนี่ก็สิแม่นลงลุยเอาอยู่จ้ะ ก็สิแม่นลุยเอาอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นไปฮอดบ้านก็สิมา เอ่อ มื้ออื่นจ้ามื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่นกลับบ้าน ก็ค่อยไปปาดขาเห็ดอยู่บ้านค่ะทุกคนเอาไฟถุงไปจังซี่แบบนี้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะนั่งก็จะบ่ล่างอยู่นี่เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวสิเปิดโรงแรมค่ะเจ้าจ้าว่าแม่นหยัง <laughs> เห็ดคอนซนนังก็ได้ จะบอกว่าหลายหลายจ้าทางนี้เนาะเขาเจ้าเนาะหลายคักเนาะค่ะมึงเนี่ย โอ้ตะมุตะมิ น่ากินมากเลยค่ะทุกคนกระซ่านั่งเอาอีก เพราะว่าที่จริงแล้ว บานแค่นี้นี่ บ่เท่าใดค่ะทุกคน ถือว่า คืนอีหยังฮะ อ่า ยังเอาได้อยู่เนาะค่ะเนาะขามันแน่นๆเลยค่ะทุกคนเขาเจ้าว่าขามันแซ่บ ขามันแน่นแน่นๆอยู่แค่ซ่านั่งเอาเอามาบดรถเนาะ <laughs> ก่อนน่ะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าไปหมองไม้ค่ะทุกคนเขาบานแบบว่าดอกใหญ่ซัมมือนางนี่เลยดอกใหญ่ขนาดนี้เลยแบบว่าดอกบานเขานะคะจะเกิดเต็มตามพื้นดินถนน ตามขอบริมถนนบ้างแล้วก็ อ่าแล้วก็ตามตามขอนไม้เนาะจ้ะเนาะตามขอนไม้ มันก็ได้มาหลายเติบแล้วค่ะทุกคน ได้มาหลายเติบนะ นะ เป็นกอกอได้เก็บน้ำเพลินอยู่จ้าได้เก็บน้ำเพลินอยู่ นึกว่ามันสิบ่ได้เก็บคือเพลินได้เก็บน้ำมูอยู่จ้าเห็ดคอนซนนะ คอนซนน้ำผึ้งค่ะทุกคนตัวนี้เพิ่นว่ามันแซ่บ แล้วซานั่งเอาก่อนนั่นอีกเพราะว่า นางมาสาเนาะค่ะเนาะมันวายมันวายแล้วค่ะมันวายหลายแล้วเนาะจ้าเนาะมันมันมันดอกบานดอกเถาเมื่อเต็มเต็มป่าเลยค่ะทุกคนหลายคัก อันบัดนี้ฝนตกห้ำบ่เป็นหยัง <laughs> นั่นก็เลยฟ้าวเก็บแล้วก็ฟ้าวมาบ้านเนาะจ้าเนาะฟ้าวมาบ้านแล้วก็แวะซื้อขนม นิดหน่อยนะคะทุกคนเมื่อกี้นี่ ลงไปดื่มกาแฟกับกินคุกกี้แป๊บนึงแล้วก็เลยได้โค้กมาพร้อมจ้ะ อืมชื่นใจค่ะทุกคน ได้โคกกับหมากแอปเปิลหมากหนึ่ง เนาะค่ะเนาะนางมีห่อน้ำพริกมาพร้อมได้จ้านี่ ได้น้ำพริกมาพร้อมบ่แม่นหยัง <laughs> มีมีดมีน้ำพริก เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนั้นก็จะกินส้มกันบัดทีนี้ นางหิวส้มค่ะทุกคน แต่จักหน่อยอ้ายมา เนาะค่ะเนาะคลิปนี้นางก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่องกัน เข้ามาให้กำลังใจนางเนาะค่ะเนาะอัน เจอกันใหม่คลิปหน้าได้ค่ะทุกคนขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะสินั่งกินส้มอยู่นี่จ้าแล้วก็ อันจักหน่อยอ้ายมาก็สิพากันไป ไปดื่มข้างล่างใหม่เนาะค่ะเนาะไปแล้วค่ะทุก